สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่หากแม็กไกวร์โดนริบปลอกแขนกัปตันทีมใครคู่ควรเป็นผู้นำแมนยูคนต่อไป กัปตันทีมคนต่อไป ในเวลานี้นะครับหนึ่งในนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดนตำหนิอย่างหนักจากทั้งแฟนฟุตบอลของปีศาจแดงและอดีตผู้เล่นของทีมคงหนีไม่พ้นแฮร์รี่ แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษซึ่งถึงขนาดต้องมีการเรียกร้องให้ปลดเขาออกจากตำแหน่งกัปตันทีมเลยทีเดียว แม็กไกวร์นะครับได้ชื่อว่าเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกแต่ตลอดสี่ฤดูกาลที่อยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเขายังไม่สามารถแสดงผลงานให้สมกับประโยคนี้เลยโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ต้องบอกว่าฟอร์มของเจ้าตัวโคตรย่ำแย่เหลือเกินแล้วรับทีมชาติอังกฤษนะครับเล่นได้อย่างย่ำแย่โดยเฉพาะในแมตช์ที่แพ้ยับไม่นับญาติกับหงส์แดงลิเวอร์พูลและเกมดาร์บี้แมตช์แมตช์พ่ายเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทั้งสองแมตช์นี้เล่นในโรงละครแห่งความฝันซะด้วยทำเอางานนี้นะฮะรอยคีนและพอลพาร์เกอร์อดีตแข้งคนสำคัญของปีศาจแดงในยุครุ่งเรืองนะครับรวมทั้งสาวกเรดอาร์มี่จำนวนมากมองว่าฮาร์รี่ แม็กไกวร์ไม่ได้มีคุณสมบัติการเป็นผู้นำเลยและถ้าโอเล กันนาร์ โซชาบ้าจี้ริบปลอกแขนกัปตันทีมจากเขาจริงๆงานนี้ใครล่ะที่สมควรจะได้สืบทอดตำแหน่งนะครับ เริ่มต้นที่คนที่หนึ่งคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่เรื่องแปลกแต่แทบทุกเสียงเลยนะครับจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากเห็นคริสเตียโนโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น ทำหน้าที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมเพราะด้วยเหตุผลความทุ่มเทของเขามันเหมาะกับการเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ซี อาร์ เซเว่น หวนกลับมายังบ้านหลังที่สองในรอบสิบสองปีหลังจากที่เขาออกไปโลดแล่นสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับราชทูตของเรอัลมาดริดและเจ้าหมาลายยูเวนตุสแถมการกลับมาสวมเสื้อปีศาจแดงผลงานของเจ้าตัวก็สุดยอดจนได้รับฉายาเดอะแบกของทีมก็ว่าได้ เก้าประตูจากสิบสองแมตช์ในทุกรายการในกันนี้เป็นเครื่องการันตีได้ว่าแม้อายุสามสิบหกปีไปแล้วแต่โรนัลโดยังเป็นผู้เล่นความหวังของทีมได้เสมอและที่สำคัญด้วยความที่เป็นไอดอลของทีมและเป็นขวัญใจของสาวกเรดอาร์มี่จึงมีคุณสมบัติทุกประการที่จะได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมโดยทุกๆแมตช์ที่ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซี อาร์ เซเว่น โรนัลโดมักจะเป็นคนที่คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอและมีหลายเกมที่พวกเขาได้เฮียโดช่วยพลิกสถานการณ์กลับมาจากหายนะนะครับ คนที่สองเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์สหากโอเล กันนาร์ โซชาตัดสินใจที่จะมองข้ามโรนัลโดตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือบรูโน่ เฟอร์นันด์สเพราะ passion ของนักเตะแสดงเห็นว่าเขามี ดี เอ็น เอ ในแบบที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องการเช่นเดียวกันเป็นไม่แค่ชาวโปรตุเกสเป็นขวัญใจของทีมนะฮะนับตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพัน ยี่สิบ โดยเขาเป็นผู้เล่นจอมสร้างสรรค์โอกาส และช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จากการยิงประตูและแอสซิสต์อย่างมากมาย ผลงานของบรูโน่ในยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงขาลง ก็ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก โดยเขาก็เคยทำหน้าที่สำคัญนี้มาแล้ว และหนึ่งในสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้ทุกคนเห็นอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือการพยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม เวลาที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดด้อยของบรูโน่ซึ่งเหมือนกับโรนัลโดก็คือการที่เขามักจะแสดงท่าทีในเชิงหงุดหงิดกับการเล่นของแข้งปีศาจแดงนี่เป็นสิ่งที่บั่นทอนความรู้สึกของเพื่อนร่วมทีมนะครับ คนที่สามสกอตต์แม็กโทมิเน่ต้องบอกว่าคนนี้ถือว่าพลิกโผจริงๆแต่ด้วยคุณสมบัติหลายๆประการชื่อของสกอตต์แม็กโทมิเน่ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันในการทำหน้าที่เดินหน้านำเพื่อนร่วมทีมลงสนามแม้ว่าอายุอานามของเขาจะเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี แต่ด้วยความเป็นลูกหม้อของสโมสร ซึ่งเติบโตมากับการเป็นเด็กฝึกหัดของทีมและก้าวขึ้นมาสู่การเป็นผู้เล่นตัวหลักให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่าเขาจะได้ซึมซับวัฒนธรรมของสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดี ทางด้านศักยภาพในเชิงลูกหนังก็ถือว่ามีชั้นเชิงใช้ได้ ส่วนคุณลักษณะในการเป็นผู้นำแน่นอนว่ามีอยู่ในตัวของสกอตตี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นในเรื่องของความใจสู้ บอกได้เลยครับว่านักเตะคนนี้ไม่เป็นสองรองใคร มีแฟนบอลปีศาจแดงจำนวนมากที่ยังเห็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้รับโอกาสสำคัญนี้ และเชื่อว่าเขามีคุณสมบัติมากพอที่จะช่วยปลุกเร้าให้เพื่อนร่วมทีมสู้เพื่อสโมสรตั้งแต่เริ่มเกมจนกระทั่งสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลา คนที่สี่ดาบิด เดเคอาปกติแล้วนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูมักจะถูกเลือกให้สวมปลอกแขนไปกับกัปตันทีมน้อยมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี เพราะในปัจจุบันมานูเอล นอยเออร์ในด่านไบเยิร์นมิวนิกและฮูโกโยริสโกจอมเก๋าของสเปอร์ก็ได้รับเกียรตินี้ ส่วนในอดีตก็มีทั้งจานลุจิบุฟฟอน โอลิเวอร์คาน และอิเกกาซิยาสเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นแล้วหากแมนเชสเตอร์จะเลือกดาบิด เดเคอาทำหน้าที่นี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะหากพูดตามความเป็นจริงเขาก็คือหนึ่งในสองผู้เล่น รวมทั้งฟิลโจนที่ผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน นอกจากนี้เดเคอาก็เป็นหนึ่งในนักเตะระดับซีเนียร์ของทีมที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนาน เพราะกรณีของโรนัลโดถือว่าเพิ่งกลับมาหลังจากย้ายไปนานมากกว่า สิบ ปี ด้วยเหตุผลนี้ เดเคอาน่าจะเป็นกัปตันทีมได้ดีไม่แพ้กันทั้งนี้นะครับนายทวารเลือดกระทิงดุมีคุณสมบัติของความเป็นผู้นำทีมอยู่ในตัวเองเสมอ แถมยังเป็นนักเตะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอตลอดหลายปี โดยเฉพาะในซีซั่นนี้เขาแสดงช็อตเซฟมหัศจรรย์ได้หลายต่อหลายครั้งอีกด้วยนะฮะ และแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไรถ้าหากว่าจะปลดกัปตันทีมมาเป็นคนใหม่นะฮะ เลือกใครนะฮะสำหรับ ห้า คนนี้